สวัสดีครับผมแฟร์ผมจากพีวันสาขาขอนแก่นนะครับวันนี้ผมมากับลำโพง ยี่ห้อ SONY นะครับตัวนี้จะเป็นลำโพงขนาดหกคูณเก้านะครับผม รุ่น เอ็กซ์ เอส เอฟ บี หกเก้าสามศูนย์นะครับตัวนี้ เป็นลำโพงขนาดหกคูณเก้านะครับ ในกล่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราเปิดกล่องดูกันเลยนะครับ เมื่อเราแกะกล่องขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวรูปร่างหน้าตาของลำโพงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นลำโพงหกคูณเก้านิ้วนะครับ ลำโพงสามทางนะครับตัวนี้ ดีไซน์มาได้สวยงามเลยนะครับของ SONY นะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมี ฝาครอบนะครับผม นี่นะครับ ลำโพงตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมเป็นวัตต์ peak power นะครับส่วน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส จะอยู่ที่หกสิบ วัตต์นะครับลำโพงสามทางนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงลำโพงหกคูณเก้า SONY เอฟ บี หกเก้าสามศูนย์ ตัวนี้ดูนะครับว่าเสียงจะ ใสจะนุ่มขนาดไหนนะครับตัวนี้เราต่อแบบปกติเลยนะครับต่อเครื่องเล่นเข้ากับลำโพงปกติเลยนะครับไม่มีผ่าน power นะครับตัวนี้ ฟังเสียงกันได้เลยครับ
เข้าไปบังกันของพี่ไปเอาตัวเข้าไปบังกันสนให้พี่ให้มีสติตั้งผิดยังเป็นชั่วคราวยอมยอมเจ้าผิดคำเทียมไปน้องผิดที่แต่งกับชายที่บ่เป็น นักคนแพ้
นี่นะครับเสียง ใสมากนะครับเสียงเบสก็นุ่มนะครับตัวนี้ SONY ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ SONY เอฟ บี หกเก้าสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ เสียงใสมากนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ขอนแก่นแล้วก็ พี วัน ทุกสาขาในทั่วประเทศเลยนะครับโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สาม นะครับหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม